เขามา แจ้งให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนฟัง ว่าเอารายละเอียดทั้งหมด เขาแต่งตัวยังไง นะครับ
บรรจุได้เจ็ดนัดนะครับ ได้เจ็ดนัด ปกติลูกซองบรรจุได้ สี่นัดบวกหนึ่งก็คือห้า บรรจุได้กระบอกนี้บรรจุได้ห้านัดบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ
ใส่เสื้อแขนยาวสีดำครับ หมวก ครับ
เขามาทำอะไรเหรอลูก
ผมไม่รู้ครับแต่ว่าผมเห็นจุดประทัดครับ
ครับ
อย่าลืมกลุ่มตัวเองอย่าลืมกลุ่มตัวเอง ใครอยู่กลุ่มไหนกลุ่มที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ เงียบที่สุดนะครับเงียบมี มีไฟก็ให้ปิดไฟ ให้เงียบ
ค่ะพอดีว่าเห็นชายคลุ้มคลั่งถืออาวุธปืนวิ่งเข้ามาในโรงเรียนบ้านหนองอ้อค่ะ ใส่เสื้อสีดำๆแล้วก็กางเกงสีแดงค่ะรบกวนช่วยให้เจ้าหน้าที่ออกมาดูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีเสียงถ้ามีเสียงแสดงว่ มีคนอยู่ข้างใน ถ้ามีเสียงแสดงว่ามีคนอยู่ข้างใน โจรรู้โจรก็จะเข้าไปทำร้ายได้เพราะฉะนั้นให้เงียบนะครับ ซ่อนตัวให้ตามมุมให้ตามมุมมองให้ตามทาง แล้วก็คุยกัน ให้เตรียมหาช่องทางสำรอง ที่จะหลบด้วยเรือ เรือโจรพังประตูเข้าไป เราสามารถที่จะหลบออกไปได้ อย่า ให้เตรียมสิ่งไหนที่สามารถนำมาใช้เป็นอาวุธได้บ้าง อาโจรเข้าไปแล้ว อาวุธอาวุธ เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเข้าชาร์จโจรเข้าชาร์จ เข้าไปช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน
โดยการ พันจากแขนท่อนล่าง ขึ้น หาท่อนบนนะลูกจากส่วนเล็กสุด ขึ้นมาหาส่วนใหญ่สุด การดามนะลูก พันไปเรื่อยๆรัดให้แน่น นะ ระหว่างรอรถกู้ชีพหรือรถโรงพยาบาลจะมารับ นะลูก สองสามปึ๊บนะมันจะขึ้นพร้อมกันแล้วก็เดินอ้อม อ่าเดินเลยอ่าเดินดีๆนะอย่าอย่าทิ้งเพื่อนนะ อย่างนี้ครับคือการลำเลียงผู้ป่วยนะครับ จาก อาจากหลายๆเคสหรือหลายๆเหตุการณ์แล้วรถโรงพยาบาล